สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมดอนสาระงานช่างเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับการก่อบล็อกแบบไม่มีเสานะครับ เนื่องจากมีหลายท่านขอเข้ามานะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในช่องผมก็เคยสอนไปแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ค้นหาวิดีโอไม่เจอนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสตรงนี้เนี่ยมาอธิบายเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทคนิคในการก่อบล็อกแบบไม่มีเสานะครับ หลังจากที่เราทำการเทคานไปแล้วนะครับ ให้เราทำการก่อบล็อกก้อนแรกปกติเลยนะครับ ตามปกติเลยเนาะ โดยการดิ่งลูกดิ่งลงมานะครับ แล้วก็ก่อ ตามลูกดิ่งเลยนะครับ พอถึงขั้นตอนที่2บล็อกก้อนที่2เนี่ยให้เราทำการตัดเหล็กเส้นนะครับ ประมาณเหล็กเส้น2หุ่นเนี่ยประมาณ1ศอกนะครับ หรือว่าใกล้เคียงก็ได้นะครับ แล้วก็ดัดเป็นรูปตัว L ใส่ลงไปนะครับ เอาปูนหยอดลงไปนะครับ แล้วก็เอาเหล็กเส้นของเราเนี่ยวางลงไปเอาบล็อกวางทับไปนะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับ เทคนิคของผมเนี่ยผมจะทำแบบนี้ทุกๆ2ก้อนนะครับ ซึ่งการก่อบล็อกแบบนี้เนี่ย เราไม่ควรจะก่อสูงเกินไปนะครับ เราไม่ควรจะก่อสูงเกินไปนะครับอาจจะใช้ได้นะครับ จะใช้ได้ในห้องครัวนะครับ ที่ผมใช้เนี่ยอันนี้ก็เป็นห้องครัวเนาะ ห้องนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับ โดยประมาณเนาะ ถือว่าไม่สูงเกินไปนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับเทคนิคที่ผมบอกเนาะก็คือให้เราทำการดัดเหล็กเส้นนะครับ เป็นรูปตัว L เนาะความยาวพอประมาณนะครับ แล้วก็วางทับลงไปทุกๆ2ก้อนนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับ ผนังของเรานะครับโอเค และนี่ก็เป็นการอธิบายสั้นๆ ให้กับหลายๆท่านเนาะที่ค้นหาวิดีโอหลักไม่เจอนะครับ โอเคนะครับ ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่เนาะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถเม้นถามกันได้นะครับหรือว่าจะส่งข้อความมาทางแฟนเพจโดยตรงก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปครับผม